สวัสดีค่ะ พบกันเวลาเดิม ห้าโมงเย็นของทุกๆวันกับช่องเปิดกรุพระขายถูก นี่ก็จะเป็น อี พี ที่ สามร้อยสามสิบ แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่อง ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ค่ะ อย่าลืมนะคะสนใจองค์ไหนชอบองค์ไหนรีบโทรรีบทักนะคะ วันนี้ก็มีพระบ้านๆพระสวยๆมาฝากกับทุกๆท่านมากมายเลยค่ะ แต่จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมไปดูกันเลยค่ะ องค์แรกในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญทุนเกล้าหลวงปู่แหวนสุจินโน วัดดอยแม่ปังจังหวัดเชียงใหม่ ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เนื้อทองแดงรมดำตอกโค้ดสภาพสวย สวยเดิมนะคะ น่าเก็บน่าสะสมค่ะ สำหรับเหรียญหลวงปู่แหวนนะคะ เหรียญสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อย ค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ เดิมๆ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ขาวอนาลโย วัดถ้ำกองเพล จังหวัดอุดรราชธานี ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ เนื้ออัลปาก้า สภาพสวย สวยก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะ สำหรับเหรียญหลวงปู่ขาวนะคะ เหรียญสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อย ค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ เดิมๆ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่สิมพุทธาจโล ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ออกวัดเมงรายมหาราช จังหวัดเชียงราย เนื้อทองแดง รมดำ สภาพสวย น่าเก็บน่าสะสมค่ะ สำหรับเหรียญหลวงปู่สิมนะคะ เหรียญสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อย ค่ะ น่าเก็บน่าบูชานะคะ กับราคาเบาๆ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อพร วัดดอนเมืองกรุงเทพ ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ เนื้อทองแดง สภาพสวย น่าเก็บน่าสะสมค่ะ สำหรับเหรียญหลวงพ่อพรนะคะ เหรียญสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อย ค่ะ น่าเก็บน่าใช้นะคะ เดิมๆ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดออกวัดเอี่ยมวรนุชกรุงเทพ ปี สองพันห้าร้อยหก เนื้อทองแดงรมดำ สภาพสวย สวยเดิมนะคะ น่าเก็บน่าบูชาค่ะ สำหรับเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะเหรียญสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังกรุงเทพปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เนื้อทองแดงสภาพสวยสวยจริงนะคะน่าเก็บน่าบูชาค่ะ ที่สำคัญราคาไม่แรงเก็บได้ไม่หนักเลยนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะคะเหรียญสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะสวยเดิมนะคะน่าเก็บน่าสะสมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ศรีวัดสแกจังหวัดอยุธยาเนื้อทองแดงสภาพสวย น่าเก็บน่าบูชาค่ะ เหรียญเก่ามากเลยนะคะ สำหรับเหรียญหลวงปู่ศรีวัดสแกนะคะเหรียญสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะน่าเก็บน่าบูชานะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระแก้วมรกตสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์สองร้อยปีปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เนื้อทองแดงสภาพสวยสวยเดิมนะคะน่าเก็บน่าบูชาค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญพระแก้วมรกตนะคะเหรียญสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญสรงน้ำเนื้อนวโลหะหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก หลังจานอักขระยันต์สภาพสวยสภาพสวยก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะเหรียญสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดออกพุทธอุทยานมหาราชจังหวัดอยุธยาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนื้อทองแดงสภาพสวยสวยนะคะน่าเก็บน่าสะสมค่ะ สำหรับเหรียญหลวงปู่ทวดออกพุทธอุทยานมหาราชจังหวัดอยุธยาเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระมเหสวนเนื้อชินกุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดสุพรรณบุรีสภาพเดิมสภาพสวยนะคะน่าใช้น่าเก็บค่ะ สำหรับพระมเหสวนนะคะ เนื้อชินกุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุสภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่ห้าร้อยค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะ สวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จเนื้อผงพิมพ์หกชั้นอกตันวัดชัยโยจังหวัดอ่างทอง สภาพสวยเก่ามากเลยนะคะ เนื้อจัดเนื้อแก่งนะคะสำหรับพระสมเด็จองค์นี้นะคะ ได้จากพระเก็บพระบ้านๆเลยนะคะ ค่ะสำหรับพระสมเด็จเนื้อผงพิมพ์หกชั้นอกตันวัดชโยจังหวัดอ่างทองนะคะ พระเดิมๆพระบ้านๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่หกร้อยค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะ เดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่นกฐานเขียง เนื้อดินอุดผง วัดบางนมโค สภาพสวย สวยเดิมนะคะน่าเก็บน่าสะสมนะคะ ค่ะสำหรับพระหลวงพ่อปานนะคะ สภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่ห้าร้อยค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะ เดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน จังหวัดพิจิตร ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ รุ่นฟ้าคำรณเนื้อทองเหลืองรมดำต่อโค้ดสามสี่ใต้ฐานสภาพสวย สวยนะคะสำหรับองค์นี้เก่าน่าเก็บน่าบูชาค่ะ ค่ะสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รุ่นฟ้าคำรณสภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะ เก่าๆเดิมๆ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปเหมือนปั๊มรุ่นแรกหลวงปู่บุญตาวัดคลองเกต จังหวัดลพบุรี ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เนื้อทองเหลืองต่อโค้ดสภาพสวย สวยนะคะน่าเก็บน่าสะสมค่ะ สำหรับรูปหล่อหลวงปู่บุญตานะคะ วัดคลองเกตสภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อย ค่ะน่าเก็บน่าใช้นะคะ เดิมๆ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อพระพุทธเนื้อเงินครบห้ารอบพระพิพัฒน์ สภาพสวย สภาพสวยนะคะ องค์นี้เป็นเนื้อเงินนะคะ น่าเก็บน่าสะสมเลยค่ะ ศิลปะสวยนะคะ ค่ะสำหรับรูปหล่อพระพุทธเนื้อเงินนะคะ สภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สามร้ ร้อยห้าสิบค่ะน่าเก็บน่าสะสมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสังกัจจายบรรจุกิ่งหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทปี สองพันห้าร้อยสิบห้า เนื้อทองผสมบรรจุกิ่งสภาพสวยสภาพสวยนะคะน่าใช้น่าเก็บนะคะ พระสวยน่ารักเลยนะคะขึ้นชื่อว่าหลวงพ่อกวยวัตถุมงคลของท่านก็น่าเก็บน่าใช้ทุกรุ่นค่ะ กิ่งดังกิ่งสมบูรณ์นะคะค่ะสำหรับพระสังกัจจายบรรจุกิ่งหลวงพ่อกวยนะคะวัดโคสิตารามสวยเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ห้าร้อยค่ะสวยมากเลยนะคะน่าเก็บน่าสะสมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรี หลังฝังตะกรุดสามดอกใส่กรอบพร้อมใช้น่าใช้น่าเก็บนะคะสวยมากเลยนะคะพร้อมใช้นะคะด้านหลังจะฝังตะกรุดสามดอกนะคะ เดิมๆเลยนะคะ ถ้าท่านใดรับไปก็สามารถนำไปใช้นำไปขึ้นคอได้เลยนะคะค่ะสำหรับล็อกเก็ตหลวงพ่อจรัญนะคะใส่กรอบพร้อมใช้สวยเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อยค่ะน่าเก็บน่าใช้นะคะกับราคาเบาๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเขี้ยวเสือไฟลงอาคมเจาะรูห้อยติดตัว ใช้ได้เลยนะคะสภาพดีสภาพสวยนะคะ เขี้ยวเสือเก่าๆนะคะยิ่งใช้ก็ยิ่งมันยิ่งมันก็ยิ่งสวยนะคะ เป็นเครื่องรางอีกชนิดนะคะที่น่าเก็บน่าใช้นะคะ สำหรับเขี้ยวเสือไฟลงอาคมเจาะรูห้อยติดตัวนะคะสวยเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมรุ่นชนะความจนรุ่นสร้างพระประธานอุทยานนครสวรรค์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เนื้ออัลปาก้ากล่องเดิมสวยเดิมนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะพระสวยพระเดิมนะคะ น่าเก็บน่าสะสมนะคะหลวงพ่อเดิมนะคะสำหรับองค์นี้ค่ะสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะสภาพสวยพร้อมกล่องเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่สี่ร้อยค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อกระไหลทองหลวงพ่อแช่มวัดฉลองจังหวัดภูเก็ตปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก กล่องเดิมสวยเดิมนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะค่ะสวยเดิมนะคะกระไหลทองเต็มนะคะน่าใช้น่าเก็บนะคะ พร้อมกล่องเดิมๆนะคะ สำหรับรูปหล่อกระไหลทองหลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะคะ สวยเดิมพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะ เดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อโลหะหลังสอกอปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ตอกโค้ดหมายเลขกล่องเดิม สวยเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะ สวยมากเลยนะคะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ ขึ้นชื่อหลวงปู่ทวดนะคะ น่าใช้น่าเก็บทุกรุ่นค่ะ สวยมากพร้อมกล่องเดิมๆนะคะ ค่ะสำหรับหลวงปู่ทวดเนื้อโลหะหลังสอกอนะคะ สภาพสวยพร้อมกล่องเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่ห้าร้อยค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐิน จังหวัดลพบุรี เนื้อโลหะสามกษัตริย์พิมพ์ใหญ่ รุ่นมงคลบารมีทวีโชค ไตรมาส ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ กล่องเดิม ตอกโค้ดหมายเลข หกศูนย์เก้าเจ็ด กล่องเดิมสภาพสวย เดี๋ยวเรามาชมเหรียญด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะ สวยมากเลยนะคะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ เป็นเนื้อโลหะสามกษัตริย์นะคะ สวยนะคะสำหรับองค์นี้นะคะ สำหรับเหรียญหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินนะคะ เนื้อโลหะสามกษัตริย์พิมพ์ใหญ่ สภาพสวยพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อย ค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ สวยเดิม เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นฤาษีกระไหลทองหลวงปู่พรหมา เหมจาโร รุ่นฉลองอายุ เก้าสิบหก ปี วัดสวนหินผานางคอย ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด อุดผงตอกโค้ดกล่องเดิม สวยเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะ องค์นี้เป็นเนื้อโลหะกระไหลทองสวยมากเลยนะคะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ ตอกโค้ดใต้ฐานนะคะ พร้อมกล่องเดิมๆเลยนะคะ สวยค่ะ สำหรับฤาษีกระไหลทองหลวงปู่พรหมมานะคะ สวยเดิมพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อย ค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ เดิมๆ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วเราก็มาถึงชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะ ชิ้นสุดท้ายในวันนี้ก็จะเป็นรูปหล่อเข่ากว้างรุ่นแรกเจริญพรหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวัน จังหวัดสิงห์บุรี ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เนื้อสำริดต่อโค้ดหมายเลข สองห้าสาม กล่องเดิม กล่องเดิมนะคะ สวยเดิมค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะ พระสวยมากเลยนะคะ สภาพเดิมๆเลยนะคะ ผิววิ้งค่ะ ที่สำคัญราคาไม่แรงเก็บได้ไม่หนักเลยนะคะ ตอกหมายเลขใต้ฐานนะคะ สวยจริงนะคะสำหรับองค์นี้พร้อมกล่องเดิมๆนะคะ ค่ะสำหรับรูปหล่อเขากว้างรุ่นแรกเจริญพรหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันนะคะ สวยเดิมพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ห้าร้อยค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ สวยๆเดิมๆค่ะ แล้วนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะ ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง แล้วเราจะไปเปิดกุพระร่วมกัน ขอบคุณมากค่ะ